สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมวิธีบำรุงต้นพุทราแดงอินเดียเราจะบำรุงยังไงให้เขาติดดอกและออกผลดกแบบนี้ เขาติดแทบทุกข้อเลยค่ะ เราใช้เพียงขวดนี้ขวดนี้ขวดเดียวเท่านั้นค่ะ ก็จะช่วยทั้งบำรุงเร่งดอกเร่งผล ให้ติดดอกดก ส่วนวิธีและอุปกรณ์จะมีอะไรนั้นเราไปชมกันค่ะ ส่วนอุปกรณ์เราก็จะหาง่ายๆเลยค่ะ เราก็จะมีเปลือกไข่ที่เราทุบมาแล้วค่ะ น้ำส้มสายชูจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ และน้ำซาวข้าวที่เราเหลือจากการหุงข้าว ขวดพลาสติกที่เราจะทำการหมักค่ะ เริ่มจากการใส่เปลือกไข่ 3 ช้อนพูนๆลงในภาชนะเลยค่ะ ในเปลือกไข่ก็จะมีแคลเซียม โพแทสเซียมค่อนข้างสูงค่ะ ก็จะมีธาตุอาหารที่เยอะมากเลยค่ะ แล้วเราก็จะมากรองใส่ขวดค่ะ นอกจากเขาจะมีธาตุอาหารที่เยอะแล้ว ประโยชน์ของเขาก็จะช่วยบำรุงราก ช่วยเร่งดอกและเร่งผล ให้ติดดอกดีค่ะ ทำให้ดอกไม่หลุดร่วงง่ายด้วยค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำส้มสายชูไป 2 ช้อนค่ะ น้ำส้มสายชูนั้นเขาก็จะช่วยป้องกันแมลง แล้วก็ยังช่วยป้องกันเชื้อราได้ด้วยค่ะ สุดท้ายเราก็เติมด้วยน้ำซาวข้าวลงไปค่ะ เราก็จะใส่ประมาณแค่นี้ค่ะ เมื่อเราใส่ส่วนผสมทั้งหมด เขาก็จะทำปฏิกิริยาค่ะ ก็จะช่วยย่อยให้เปลือกไข่ของเราคายธาตุอาหารออกมาให้หมดค่ะ แล้วเราก็จะได้ปุ๋ยน้ำหมักเปลือกไข่ที่มีคุณภาพมากเลยค่ะ ขวดนี้คือขวดที่เราหมักเอาไว้ 7 วันค่ะ ส่วนขวดที่เราทำเมื่อกี้นี้เราก็จะทำการคายฝา และเราจะเก็บไว้ในที่ร่ม 7 วันเราถึงจะใช้ได้ค่ะ เราก็จะมาใช้ขวดที่เราทำการหมักไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ ส่วนผสมที่เราจะใช้ประมาณ 5 ช้อนค่ะ เราจะใช้วิธีการกะเอาเลยค่ะ เปลือกไข่ปกติเขาก็จะมีประโยชน์อยู่แล้ว เมื่อเราทำการหมัก เขาก็จะยิ่งมีคุณภาพมากขึ้นค่ะ เพราะเขาจะมีการย่อยธาตุอาหารออกมาให้เราเยอะมากเลยค่ะ เราผสมในน้ำ 5 ลิตรค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปรดต้นพุทรากันเลยค่ะ แค่เรานำมาราดรดที่โคนต้น ก็จะทำให้พุทราแดงอินเดียของเรามีต้นที่เขียวงาม ต้นแข็งแรง แล้วเขาก็จะพร้อมติดตาดอกให้เราเยอะมากค่ะ เมื่อติดตาดอกเขาก็จะติดลูกให้เราพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ติดลูกเล็กๆออกมาเยอะมากเลยค่ะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่ทั้งบำรุงและช่วยป้องกันแมลงอีกด้วยค่ะ ปกติแล้วพุทราแดงอินเดียเขาก็จะไม่มีโรคและแมลงมารบกวนค่ะ จึงทำให้เขามีการติดผลที่ดกมากค่ะ ตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะมีสีเรื่อยๆออกมาให้เราเห็นแล้วค่ะ ยอดของเขาก็จะแตกแขนงออกไปเรื่อยๆค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ดีมากค่ะ เหมาะกับพืชทุกชนิดเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ